สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก เรามาปลูกหอมกันค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีให้หอมมาค่ะ
วันนี้มีพี่ข้างบ้านนะคะ ให้หัวหอมมาค่ะ ประมาณ 20 กว่าหัวค่ะ พี่มาศว่าจะลองเอามาปลูกดูนะคะ มาดูกันว่าจะขึ้นไหมนะคะ แล้วก็พี่ก็ยังฝากปลูกมันนี่ด้วยค่ะ ใครรู้บ้างคะว่ามันอะไรนะคะ <laughs> มันอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ พี่เขาบอกว่ามีหัวอยู่บนเถาค่ะ ไม่ต้องไปขุดนะคะ ก็เลยฝากปลูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนดี แล้วก็ต้องจำกัดบริเวณอย่างเข้มงวดเลยนะคะ เพราะที่นี่เป็นในเมืองนะคะ จะปล่อยให้ลุกลามรกรุงรังมากก็ไม่ได้ค่ะ แต่สังเกตดูว่าที่หัวมันนะคะ จะมี รากงอกออกมานิดนึงค่ะ <laughs> น้องคงอยากจะขึ้นเต็มทีแล้วนะคะ คงต้องรีบหาที่ ฝังดินให้น้องค่ะ หาที่ปลูกให้น้องนะคะเนาะ แล้วก็จะต้องปักเอาไม้เอาไว้ ต้องปักไม้เอาไว้ว่าน้องอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้คอยดูแลเขานะคะ แล้วก็มาดูไปด้วยกันนะคะ วันนี้ปลูกหอมค่ะ กับมันค่ะ มันอะไรไม่รู้ค่ะ มันมือเสือหรือเปล่านะคะ ดินข้างๆต้นขนุนเล็กนี่รู้สึกจะเป็นดินดีมาก ร่วนซุยดีมาก เพราะว่าพี่มาศเคยฝังกลบเศษอาหารไว้นะคะ หลายเดือนแล้วค่ะ น่าจะปลูกมันได้ ฝังแล้วมันแล้วปลูกแล้ว
เสร็จจากปลูกมันเรามาปลูกหอมกันค่ะ
ปลูกหอมตามที่ พ่อแม่เคยสอนมานะคะ หรือว่าสมัยอยู่ในโรงเรียนชั้นประถมนะคะ คุณครูก็จะให้ทำกิจกรรมปลูกหอมค่ะ ก็ จำได้พอลางๆนะคะ ว่าให้ตัดตรงบริเวณหัวเขาออกนะคะ ใช้มีดคมๆนะคะ
ปกติแล้วการปลูกหอมจะต้อง ปาดหัวหอมนะคะ ออกส่วนปลายออกนะคะ แล้วก็นำไปห่อผ้าหรือห่อหนังสือพิมพ์ แล้วก็ ใส่รดน้ำไว้นะคะ หมักไว้ ประมาณสัก1คืนนะคะ จะเห็นว่า รากหอมงอกแล้วค่อยนำมาปลูกนะคะ
ขวดน้ำหาย
แต่ขั้นตอนนี้พี่มาศจะปลูกด้วยการ ไม่หมัก จะปลูกลงไปในกระถางเลย แต่พี่มาศจะมีเทคนิค อีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้ หอมเรางอกขึ้นมาค่ะ
แล้วเราก็ปักลงไปค่ะ ทำให้เป็นแถวเป็นแนวดูสวยงามนะคะ ปอกเปลือกรอบนอกออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปาดหัวค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วค่ะ รอเทคนิคสุดท้ายค่ะ ดูว่ามีเทคนิคอะไรมาดูกัน ช่วงนี้อากาศร้อน เทคนิคที่สำคัญที่จะทำให้หอมได้รับความชุ่มชื้น เย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว ก็คือ เรานำรังไข่ซึ่งเป็นวัสดุที่เหลือใช้นำมาตัดบริเวณที่เป็นก้นแหลมออก พอให้มีแสงสว่างส่องถึงหัวหอมของเรา หอมจะได้ทั้งร่มเงาและได้รับทั้งแสงสว่างด้วย